สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้ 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 ลูกเอ๋ย อย่าละเลยการทำทาน วันนี้ยมพบาลท่านประทานปล่อยแม่มา เพื่อมารับเอากองบุญ บุญครั้งนี้ใหญ่นักหนา ลูกเอ๋ย จงทำทาน การทำบุญ อย่าละเลย ตั้งแต่เจ้าบังเกิด แสนประเสริฐแม่ดีใจ ถนอมเลี้ยงแต่เยาว์วัย จนเติบใหญ่ได้เป็นนาย ทั้งลูกหญิงและลูกชาย เจ้าช่างหายไม่เหลียวแล แม่หมดหวังเด้อลูกแก้ว แม่ลาแล้วสิต้าวคืน โดยจำเป็นอันใดแท้ บ่เหลียวแลวิญญาณแม่ แม่มารอตั้งแต่เช้าจนเที่ยงบ่าย บ่เห็นกาย แต่เห็นคนทั้งหลาย เขามายายห่อข้าวน้อย แม่คอยเจ้าบ่เห็นมา จนน้ำตาแม่รินไหล เพื่อนเขาได้เต็มกะตา แม่นี่นาไม่มีเลย ลูกเอ๋ย ไม่ทำบุญ คุณที่แม่เลี้ยงเจ้ามา ไม่แทนคุณบิดา และมารดาของเจ้าเลย ข้าวปั้นเพียงเล็กน้อย น้อยนิดเดียวก็ไม่ทำ ลูกเอ๋ย ไม่ทำทาน ไม่สงสารวิญญาณแม่ บ้านเรือนแม่อยู่ ไกล แม่เดินไปยังไม่ถึง หิวน้ำและหิวข้าว ขอให้เจ้าจงทำบุญ ทำบุญให้พระสงฆ์ ดวงวิญญาณแม่ลาก่อน ขอให้เจ้าจงไตร่ตรอง มองให้เห็นดวงวิญญาณ อย่าเกียจคร้านการทำบุญ อย่าละคุณพ่อแม่เลย อย่าละคุณพ่อแม่เลย
สาธุ
ขอแผ่เมตตาหลวง สัตว์ทั้งปวง มีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนะสัตตา อเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร สัพเพเทวดา พวกผู้ข้าขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิ่งคอนสุขทุกวัน สัพเพปุคคลา มนุสสา มารวมกัน ผิดใจโทษมหันต์ อภัยกัน มีเมตตา เจ้าแม่ธรณี ทุกพื้นที่พสุธา สัพเพปุริสา อิตถิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวร ขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ จงมีภัยมาราวิน สัพเพหรือปีศาจ ที่วัวขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำต รินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัย พ่อแม่ให้ทำบุญมา ทำบุญส่งไปหา ได้เยียวยา อิ่มสมใจ จำไว้อย่าทำบาป ต้องถูกสาปเลือดรินไหล ทำบุญต้องเร็วไว อย่าช้าไป เสียใจเอ่ย
สาธุ